สวัสดีนะพวกมึง วันนี้กูก็อยู่ในเกม Free Fire นะ นี่ไงเกม Free Fire นะ มันไม่ใช่เกม Roblox นะ คือกูวันนี้คือกูก็จะมาเล่นเกม Roblox นั่นแหละเออ แต่กูจะเล่น map Free Fire ไงเออ เดี๋ยวพวกมึงก็ไปดูว่ามันจะเหมือนขนาดไหนนะ มึงก็ไปดูกูเล่นได้เลยนะ นี่นะกูก็เข้ามาแล้วนะ สับก็ค้าง นี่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 ไวโมซึนาโมมึงดูดิ มึงดูอะไรลูกซอง เออ ก็เหมือนอยู่นะ มึงมาโดน ยู เอ็ม พี กูยิงดิ นี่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 ไงเรียบร้อยหนึ่งคิวนะ โดนปาดมาต้มต้มเอาไม่มีไอโวว่ะ เฮ้ย กูจะตาย กูจะตายเฮียมึงมาดิ มึงมาดิ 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 นี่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 ไม่ไง แดง แดง เอาเชี่ย มา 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 นี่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 ไม่โอซึนาโมไม่ลากหัว ลากหัว โดดปาดมาลากหัว ไม่ เอาไอ้เชี่ยมาโป้ง โป้งแดง โป้งแดง เอ้ยมา มา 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 ไม่ เรียบร้อย เรียบร้อย เอ้ย เอ้ย อืม อุ้ย นี่ไง นี่ไงเออแบบนี้น่าเบื่อว่ะ เดี๋ยวกูไปลองเล่นแมปอื่นนะ มานะ กูมาอยู่ในแมปที่สองนะ แมปตะกี้คือน่าเบื่อชิบหายเลย คืออะไรไม่รู้ แม่งค้าง อุ้ย มาดูแมปนี้เดทำสวยนะ น่าจะเป็นโซนฟรีสไตล์ กูเข้าไปดูนะ เฮ้ย เอ้ยเชี่ยทำไมมาเกิดตรงนี้วะ นี่ไง มีไอวอลด้วยนะ แมปเนี้ย ดูดิ มี เอ็ม พี สี่สิบ เอาค้างค้างค้าง โคตรค้างอ่ะ มา เฮ้ย นี่นี่ นี่ ว่าไง เรียบร้อย หัวแตก ไอวอลทำสวยวะ เอ้ยเหมือนจะล็อกเป้านะ เอ้ยเชี่ย บี สี่สิบ แม่งสโคปได้ด้วยวะ นะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะพวกมึง ก็ฝากพวกมึงกดไลค์กดซับกันด้วยนะ ถ้าพวกมึงไม่กดนะกูจะไม่ทำคลิปแล้วกูจะ ลบ ช่องทิ้งแม่งเลย บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะพวกมึง